สวัสดีค่ะ ขอให้เธอรักฉันคนเดียว นี่ต้องชาร์จแบตแล้วนี่ ใส่ชาร์จกี่โมง อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่หลับไม่นอนกันเหรอคะ ดึกแล้วนะทำไมไม่หลับไม่นอน สวัสดีค่ะ ไม่หลับไม่นอนกันเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ สวัสดีค่ะ ยังไม่หลับไม่นอนกันเหรอคะ สวนเหมือนเดิม สวยเลยว่าสวยมา สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่เหรอ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ มานั่งคุยกับพี่ๆ ใครอยู่ขอนแก่นบ้างคะ ใครอยู่ใกล้ๆแพทบ้าง พรุ่งนี้อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ ยังไม่ง่วง กันนะคะเนี่ย ดึกแล้วนะเนี่ย สวัสดีค่ะ รอนอนพร้อมกัน ไปเที่ยวไหน ไม่ได้เที่ยวไหน เน็ตไม่ดี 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 เน็ตได้ยังคะ
หัวหน้าใส่พรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะคะ ตั้งแต่ทางลุง พูดใส่งา
ดูบอล เน็ตได้ยังคะเชียร์วอลเลย์บอลเพิ่งเสร็จ นอนกันดึกจังเลยนะคะ หนูก็เพิ่งมาดูว่าจะ5 ทุ่มแล้ววันนี้ <laughs> ตอนนี้ สนับสนุนกันได้นะคะ โดยการส่งดาวนะคะ มานั่งคุยกับพี่ๆค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ อยากเชิญชวนพี่ๆนะคะ ไปเที่ยวหาแพทด้วยนะ ที่ฮออะไรนะ จุดแสดงสินค้าขอนแก่นนะ พี่ขวัญนอนได้แล้ว ดึกแล้ว ก็นอนไม่หลับค่ะ เพิ่งไปจัดบูธมาเสร็จนะคะ แล้วก็เข้าที่พัก ไปกินข้าวมาอิ่มอิ่ม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่หลับไม่นอนกันนะคะเนี่ย พรุ่งนี้ใครอยู่ใกล้ๆแถวๆที่แพทลง ที่แพทเอาลงนะ รูปลงนะ มาเที่ยวหากันบ้างนะคะ ขอให้เธอรักฉันคนเดียว เข้ามาทักทายคุยกันได้นะ ส่งดาวให้กันได้นะคะ เสียงอะไรก่อน ตกใจ สวัสดีครับ คนเขาหลับกันหมดแล้วเนาะ 5 ทุ่มละ แพทก็นี่ว่า 2-3 ทุ่มที่ไหนได้ โอ้โห ไม่หน่อยหรอก ดึกแห้ง <laughs> คือเข้าใจว่าประมาณสัก 2-3 ทุ่มอะดูไปดูมา โอ้โห อันจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ไปเที่ยวไหนครับน้องแพท ไม่ได้เที่ยวไหนค่ะ มาทำงานด้วยเนาะ มาทำงาน มาจัด สินค้าขายของนะคะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้เหรอคะ อยู่โซน เนี่ยค่ะ ที่พักเลย วัยรุ่นกทมเขานอนดึกกัน โอ้ แพทก็เพิ่งจัดงานเสร็จแล้วก็แวะไปกินข้าว นี่ว่าตอนเนี้ยประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะที่ไหนได้ ตกใจเลยเห็นนาฬิกาแล้วก็ ไม่ได้ดูเวลาเมื่อกี้นะ พรุ่งนี้ใครอยู่ขอนแก่นนะคะ พรุ่งนี้ใครอยู่ขอนแก่นนะ มาเที่ยวหากันด้วยเด้อ นอนไม่หลับแน่ๆ กลางวัน เมื่อกลางวันนอนเยอะค่ะ ก็เลยนอนไม่หลับ พี่นอนดึกค่ะน้องแพท อย่านอนดึกนะคะพี่ขวัญ เดี๋ยวขอบตาดำเหมือนหมีแพนด้านะ <laughs> อย่านอนดึก อย่านอนดึก พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมมาเที่ยวหากันนะ ไปตามหาแพทเด้อ ใครอยู่ขอนแก่นนะ ใครยังไม่ได้ทักทายกันอย่าลืมมาทักทายกันนะคะ ขอให้ใครดิบใครดีนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ขวัญ ขอเพลงเมื่อก่อนก็อยู่คนเดียว ไม่เคยฟังเลยค่ะ ไม่เคยฟังเพลงนี้เลย ขอเพลงต้องส่งดาวให้กันก่อนนะ ส่งดาวก่อนเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเลย สนับสนุนกันได้นะคะ ด้วยกันส่งดาวค่ะ พรุ่งนี้งานเสร็จนี่คือแบบอยากจะกลับบ้านเลยอะไปบินกลับแม่ฮ่องสอนอะหาสปอนเซอร์อยู่ ใครจะดีค่ะ ซื้อตั๋วเครื่องบินให้หน่อย จะกลับบ้าน ไม่ใช่3 ทุ่มนะ เกือบเที่ยงวันแล้ว เฮ้ย เที่ยงคืนแล้ว ใช่ จะเที่ยงคืนแล้วอะน้องก็ตกใจ คือเมื่อกี้เพิ่งไปจัดบูธมาใช่ไหม ก็ได้ว่าประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรเหมือนเนี่ย ดูเวลาทีเหอะ เดินหาทั่วเมืองทองเลย <laughs> สวัสดีค่ะลุงอา หนูบอกผิดลุงอา หนูนี่ว่าหนูจะไปเมืองทองที่ไหนได้ค่ะ ขอนแก่น น้องแพทมาอีสานแล้ว นายยินดีต้อนรับค่ะ ลุงปานพรุ่งนี้มาเที่ยวหาแพทเปล่า อย่าเพิ่งนอนนะ คุยกันก่อน พรุ่งนี้มาเที่ยวหาแพทหรือเปล่าแพทมาแล้วแบบ ต้องมานะต้องมาอุดหนุนนะคะ เอาถั่วลายเสือมาฝากพี่ๆด้วยนะคะ <laughs> ต้องมาอุดหนุนกันนะคะ สนับสนุนกันได้นะคะโดยการส่งดาวนะ พรุ่งนี้ใครว่างอย่าลืมมาเที่ยวหากันเด้อ ไม่หลับไม่นอน ติดตาม ชอบความตลกของน้อง <laughs> น้องเป็นคนตลกเหรอเป็นคนตลกแล้วก็น่ารักด้วยแหละ <laughs> คนอีสานใจดีใช่ค่ะคนอีสานใจดีโอ้โห ตั้งแต่มานี่คือกินส้มตำทุกวันพี่ส้มตำอร่อยมากแต่เผ็ดมากมาก น้องแพทสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวเลยพรุ่งนี้ใครอยากเจอเราตัวจริงนะคะก็ไปหาเราได้นะ ไปอุดหนุนกันได้ไปอุดหนุนเสื้อผ้าเสื้อผู้ชายกะเหรี่ยงก็มีผู้หญิงกะเหรี่ยงก็มีนะคะแล้วก็ย่ามสวยๆนะแล้วก็ถั่วลายเสือนะคะ ใครอยู่ใกล้อย่าลืมไปเที่ยวหากันเด้อ ไว้น้องเพชรมาออกบูธที่เมืองทองพี่จะไปหานะคะได้ค่ะพี่ขวัญ ไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่เนาะอยากไปอยู่ <laughs> งานจัดแถวไหนครับ งานเขาจัดอยู่แถวศูนย์แสดงสินค้าขอนแก่นนะคะ รู้จักไหม แถวๆนั้นเลยค่ะ มาเที่ยวหากันได้นะพรุ่งนี้แพทก็จะ แต่งชุดกะเหรี่ยงขาวผ้าโพกหัวนะคะ พี่ง่วงนอนกันหรือยังนี่ไม่หลับไม่นอน เมื่อกี้เพิ่งไปกินส้มตำมาแล้วโอ้ลืมกินยาแป๊บนึงไปหาเอายาแป๊บนึงนะเอายาแป๊บ มาละ ตอนเจอที่แม่ฮ่องสอนหน้าร้านที่ก็เหลือปีที่แล้ว ปีนี้สวยขึ้นเยอะน้อง หน้าตาอิ่ม <laughs> จริงเหรอคะ ในกล้องหรือเปล่า มาดูตัวจริงดีกว่า ตัวจริงก็จะดำคลิกนิดนึง คนดูไม่เปลี่ยนเลย23 21คน เป็นกรดไหลย้อน ต้องกินน้ำเยอะๆ หน้าตาน้องเหมือนเดิมนะ ดูในกล้องนี่คือแบบเป็นคนที่อ้วนมากเลยนะ ต้องมาดูตัวจริงมันเป็นคนตัวเล็ก <laughs> หน้าเล็กๆ จะนอนกันหรือยังคะเนี่ย น้องแพทพี่อยากไปหาน้องแพทจริงๆ แต่น้องแพทตอน อยู่กทมครับพี่ชัย เป็นกำลังใจให้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะน้องแพท สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอให้แพทไปกรุงเทพแล้วค่อยมาเที่ยวหาเนาะ อันนี้อยู่ที่ขอนแก่นก็ พี่ๆคนไหนที่อยู่ใกล้แพทก็มาเที่ยวกันได้พรุ่งนี้นะคะ แพทเอาสินค้ามาคือ รอเจ้าของนะ รอเจ้าของมาเอาที่บูธนะคะ ชุดบิ๊กไบค์ที่เจอหน้าร้าน อ๋อ สวัสดีค่ะ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ปีนี้ไม่ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนเหรอคะ ตัวเล็กจริง ใช่ไหม ตอนนี้หนูก็อ้วนขึ้นอยู่นะ <laughs> ตอนนั้นอะตัวเล็กอยู่ ตอนนั้นอ้วนกว่าอีก ตอนนี้คือผอมลงเยอะละ หน้าเล็กๆ <laughs> พูดเยอะเหมือนเดิมค่ะ ปีนี้ไม่ไปเที่ยวแล้วเหรอคะ หนูจะได้ขี่บิ๊กไบค์ไปด้วยไง ไปเที่ยวบัวตอง คนกรุงเทพสวัสดีครับ ไม่หลับไม่นอนนะคุณพี่ <laughs> ยังไม่หลับไม่นอนเหรอคะ ค่ะพี่เด่นไม่หลับไม่นอนนะ สวัสดีครับน้องแพท สวัสดีค่ะ คนดูเท่าไหร่คะทำไมของแพทมันมีแค่21คนใช่ไหม สิ้นปีไปสารวินครับ โอ้ยอยากไป สบเมยเนาะ ถ้าไปทักมาหาแพทด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ชีวิตอิสระค่ะทุกคน ชีวิตอิสระนะก็ไปได้ อยากตะลอนเที่ยวบ้างเนี่ย ให้กำลังใจกันได้นะคะ ด้วยการส่งดาวค่ะ พี่เด่นเป็นสปอนเซอร์ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับแม่ฮ่องสอนให้หน่อย อยากกลับบ้านแล้วอะ นั่งรถไม่ไหวแล้ว นั่งรถมา2วันที่ขอนแก่นเนี่ย ยังแต่อีกไม่นานไม่ถึงนอนใช่ไหม ส่งของด้วยเปล่าครับส่งค่ะพี่ส่งค่ะ เอาของไปเยี่ยมเด็กๆที่เสาหินโอ้ยอยากไปด้วยค่ะพี่ทักมาหาแพทนะถ้าทักมาหา แพทในเพจได้ ส่งของอะไรคะส่งของหมายถึงว่าจะสั่งสินค้าแล้วก็ให้แพทส่งไปใช่ไหมส่งได้ค่ะ แต่ว่าต้องรอให้แพทกลับไปถึงแม่ฮ่องสอนก่อนนะ แล้วก็ สั่งได้ แพทก็มีแพ็กเกจถั่วลายเสือนะทุกคน อุดหนุนกันได้ ถุงละ40 บาท คนดูขึ้นกี่คนคะของแพท21คน พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะใครอยู่ใกล้ๆแพทไปเที่ยวหาเด้อ เป็นร้อนใน เจ็บมาก ขอ ให้เธอรักฉันคนเดียว พี่เด่นนอนได้แล้วพรุ่งนี้ไลฟ์สดนะตอน3 โมงเช้า3 โมงเช้านี่กี่โมงอะคะ ตอน8 โมง9 โมงประมาณนี้เหรอ พี่ก็ pre-order เยอะนะครับให้กำไรพอ เครื่องบินกลับไปรีบส่งของเลยนะ ส่งของอะไรอะพี่หมายถึงว่า อ๋อใช่รับเป็น pre-order ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวกลับจะส่งโอเคได้ค่ะ ได้เลยได้เลย หาสปอนเซอร์อันซื้อตั๋วเครื่องบินกลับให้อยู่ อยากกลับบ้านแล้วอะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ อยากกลับบ้านแล้วอะอยากกลับดอยแล้วอะ ล่าสุด หาคนซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านให้ ยินดีน้องจะแจ้งไปพี่พักที่อุทยานสารวินกำหนดวัน โอเคได้ค่ะสั่งเสื้ออ๋อโอเค สั่งเสื้อสั่งถั่วใช่ไหมคะได้เลยเดี๋ยวจะส่งไป ใครอยากได้ถั่วนะคะแล้วก็ใครอยากได้เสื้อกะเหรี่ยงนะก็สั่งได้นะคะ ตอนนี้คือหาค่าเครื่องบินกลับมากลับแม่ฮ่องสอนนะ นั่งรถตู้ไม่ไหวละ2 วัน 2 คืน อยากกลับบ้านแล้ว เป็นไงพี่ไปกรุงเทพไปใส่เสื้อกะเหรี่ยงที่นู่นเป็นยังไงบ้าง ได้ออเดอร์มาปะ ได้เสื้อมาปะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊คไม่หลับไม่นอนนะพี่เนี้ย <laughs> ไม่หลับไม่นอนเหมือนกันเลยเมื่อกี้น้องไปจัดบูธมาแล้วทีเนี้ยน้องลืมดูเวลา น้องลืมดูเวลาว่าแบบคือตอนนี้ดึกมากแล้วอย่างเงี้ย 5 ทุ่มแล้วอะนี่ว่า 3-4 ทุ่มไงก็เลยมานั่งไลฟ์สดดูนาฬิกาอยู่ อยู่นั่นแหละไม่ต้องกลับมาน้องแพททำไมอะพี่แจ็คหนูคิดถึงบ้านนะพี่แจ็คส่งค่าเครื่องบินมาให้หน่อย <laughs> ไม่ได้ใส่ฝนตก นี่ว่าใส่ไปโชว์แบบหล่อๆค่าเครื่องบินเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะคะค่าเครื่องบินเท่าไหร่ <laughs> ฮัลโหล จะออกค่าเครื่องบินให้หนูใช่ไหม ถ้างั้น ค่าเครื่องบินจากแม่ฮ่องสอนไปเอ้ยจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนนะเท่าไหร่พี่เด่น ไม่เคยนั่งเครื่องบินเลยอ่ะ นั่งเครื่องบินจากเชียงใหม่ไปลงแม่ฮ่องสอนก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยคือต้องกลับไปนอนเชียงใหม่อีกคืนนึงไง นอนไม่ไหวละจึงอยากกลับบ้านแล้วอะ หาค่าเครื่องบินกลับบ้าน อยู่หลายวันเกินคิดถึงบ้าน ทำไมไม่หลับไม่นอนกันนะคะ พรุ่งนี้ก็มีงานเช้านะต้องไป ขายของ ใครจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้หนูอะหลังไมค์ได้นะคะ <laughs> อันนี้ความจริงนะอันนี้คือความจริง อยากกลับบ้านแล้ว ค่าเครื่องบินซื้อหน้าสนามบินน่าจะอยู่ที่ 2,300 หมายถึงว่าไปซื้อที่สนามบินเลยใช่ไหมโอ้หนูไม่เคยนั่งด้วยสิซื้อก็ไม่เป็นหรอกไม่มีใครไปส่งหนูแน่เลย ได้เที่ยวไหมครับไปขอนแก่นได้เที่ยวไหมก็ ไม่ได้เที่ยวอ่ะลุงอาทำงานอ่ะ ก็ได้เที่ยวนะเที่ยวแบบตอนเย็นกินข้าวแค่นั้นแหละสวัสดีน้องแพทสวัสดีน้องแพทสวัสดีค่ะพี่สมชายอำเภออะไร หมายถึงว่าตอนที่แพทอยู่เหรอ ตอนที่แพทอยู่เหรอคะว่าอำเภออะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่งี้พี่นอนดูแพทเดินตลาด เสียงตื่นขึ้นทันทีอ๋อพอดีดูคลิปของหนูใช่ไหมที่หนูลงในเพจใช่ไหม อืม ผมนี่เริ่มยาวแล้วเนี่ย สนับสนุนกันได้นะทุกคนส่งดาวมาให้แพทเด้อ ส่งดาว ส่งดาวไว้ กลับไปนี่คือต้อง กลับบันดอยไปเลี้ยงควาย <laughs> ที่อยู่บนดอย จะหลับกันหรือยังคะเนี่ย พี่เด่นเป็นยังไงบ้างอันแห่จองพลาวันนี้ คนเยอะไหมฝนตกไหมคะปีนี้ เสียดายมากเลยอ่ะไม่ได้แห่ กี่โมงแล้วนี่ รอแอร์ตะบลือดมาตะบลือดมา แต่มีที่แกเดียว แต่คิตนาลีแต่มีที่แกเดียว มีนาฬิกาแต่คิตนาลีแอม สวัสดีครับน้องแพทคนสวยสวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปตอนนี้ยังอยู่กทมให้ทีมงานถ่ายงาน เอ้าไหนว่าวันนั้นไปแค่2-3 วัน ยังไม่กลับมาอีกเลย ไม่ได้ขายของเรา <laughs> เดี๋ยวจะไปฝึกงานนะขายก๋วยเตี๋ยวอะ เดี๋ยวจะไปฝึกงานขายก๋วยเตี๋ยวนะโอ้ยปวดหัวอะเดี๋ยวนะขอดึงผมก่อน ใครเป็นบ้างเนี่ยชอบดึงผมตัวเองอะ แพทละคนหนึ่งอะ โรคจิต ชอบดึงผมตัวเอง เวลาปวดหัวดึงผมแล้วแบบมันทำให้เราสบายใจขึ้น กลับแม่ฮ่องสอนวันไหนกลับแม่ฮ่องสอนวันไหนล่ะคะก็ พรุ่งนี้ วันอะไรอะ วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์วันจันทร์ค่ะ เฮ้ยวันจันทร์ก็พรุ่งนี้เนี่ย ทักทายจ้าสวัสดีจ้าน้องแบงค์ไม่หลับไม่นอนนะ กว่านะ <laughs> ดูเพชรใช่ไหม ไปแม่เสรียงวันที่10กลับแม่ฮ่องสอนวันที่10ไปแม่เสรียงไปทำไมพี่ดินอยากไปงานออกหวาด้วยอะ คิดถึงลูกเลยสิถ้าบอกคิดถึงบ้านรู้นะใช่คิดถึงลูกแล้วพี่อยากกลับบ้านอะ ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้หน่อย ซื้อตั๋วเครื่องบินมาให้หน่อย มาเที่ยวโคราชบ้าง อยากไปอยู่ไม่มีใครไปส่ง อยากไปแต่ไม่มีใครไปส่ง เดี๋ยวร้อยกลับไปกลับมาอีกทีเดี๋ยวชวนมีนามาให้มีนาพาเที่ยว วันที่11มีถ่ายมิสแกรนอ๋อ โอ้ยหนูเสียดายเป็นมิสแกรนไม่ได้ความสูงไม่ถึง <laughs> ทำไมดึงแบบนั้นเขาให้ใช้วิธี ยุบผมเยอะๆผมเยอะแล้วค่อยๆดึง ของแพทย์ชอบทำแบบนี้ลุงดิลุงอาเนี่ย ผมมันไม่ขาดหรอก <laughs> อย่ากระชากแบบนั้นหนูทำประจำ จริงๆอันนี้คือความจริงเวลาปวดหัวเนี่ยมันชอบปวดหัวไงแล้วก็แบบชอบดึงผมตัวเองอ่ะมันตึกตึกตึกแล้วแบบมันหายปวดหัวไง เวลาปวดหัวดึงอย่างนี้ตลอดอ่ะ มันได้อยู่นะ ชอบเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะพี่ไม่ใช่แบบไม่ต้องกลัวมันหลุดมันก็ไม่หลุดนะ ชอบดึงผมตัวเอง เพราะมันจะทำให้เราหายปวดหัว นอนดึกจังไม่ง่วงหรอ ก็ง่วงนะคะตอนแรกอะคือแพทอะ ไปจัดบูธมาเสร็จแล้วก็คิดว่าน่าจะประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณนี้เองโอ้ดูอีกทีก็จะเที่ยงคืนละ ก็เลยยังไม่ง่วงเมื่อกลางวันก็นอนนะ เมื่อเช้าอะนอนเยอะเกินมั้งนอนไม่ค่อยหลับละ วิธีของคนสมัยก่อนหมายถึงว่า ดึงผมใช่ไหม แพทเสียงดนตรีที่แพทเปิดตอนถ่ายคลิปชอบมากฟังแล้วสนุกดีอ๋อขอบคุณค่ะเพราะว่าอีกอันหนึ่งคือมันเป็น ที่เขาพูดอะมันเป็นอันนั้นนะมันติดลิขสิทธิ์อะ มันใส่ไม่ได้มันก็เลยต้องใส่ดนตรีกะเหรี่ยง ใน YouTube มันก็โดนแบน ใช่ เวลาปวดหัวเนาะ แล้วทำไมไม่หลับไม่นอนกันคะลุงอาทำไมยังไม่หลับไม่นอน ทำไมไม่หลับไม่นอนครับ ไฮไฮสวัสดีค่ะแต่มีดีแกเดียวแต่คิดตนาเลีย แต่มีดีเนื้อ มีเนลิกา มาละทีนี้แต่บุยซายามารา วันนี้เหนื่อยกันไหมคะ วันนี้เหนื่อยกันไหมคะทำงาน นอนไม่หลับครับ เหมือนกันเพชรก็นอนไม่หลับ รอให้น้องแพทนอนก่อนไม่ต้องรอให้หนูนอนก่อนก็ได้พี่ก็นอนแล้วก็วางโทรศัพท์ให้หนูพูดให้ฟัง ชอบชุดที่ขอนแก่นหุ่นดีตรงไหนชุดนี้หรอ หุ่นไม่ดีเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครอยู่ขอนแก่นนะมาเที่ยวได้เนาะ มีชุดกะเหรี่ยงด้วยตกลงสัญญากัน6 ทุ่มนะน้องแพทเป็นกำลังใจ6 ทุ่ม 6 โมงเช้าปะ นอนได้แล้ว เดดึกแล้ว ดึกแล้วจริงๆเดินทางปลอดภัยนะครับน้องแพทได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะนอนแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงานเช้านะต้องตื่น7 โมงเดี๋ยวฉันต้องมานั่งแบบเขียนคิ้วอีกเนี่ยมาดัดขนตาอีกแล้วก็ทาลิปทาแก้มทาครีมอีก เดี๋ยวช้าเดี๋ยวให้คุณ ดุลพงษ์ไปส่งนะคืออะไรอะไปส่งอะไรนะคะ มาส่งหาแพทเหรอมาส่งหาแพทที่บูธเหรอ ได้สิ พรุ่งนี้เราก็จะใส่ชุดอันนี้นี่ สวยขอบคุณค่ะ ไม่หลับไม่นอนกันเนาะคนแถวนี้เนี่ย <laughs> ไม่หลับไม่นอนนี่ซื้อมาม่ามาตุนไว้แล้วเนี่ย ถ้าหิวก็จะได้กินมาม่า กินมาม่ากันแค่นั้นเอง อันนี้นี่ เดี๋ยวแพทจะนอนแล้วนะคะทุกคนฝันดีนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานเช้าเมื่อกี้ไม่ได้ดูเวลานะก่อนจะไลฟ์สด คิดว่า 3 ทุ่มอะ ไปออกงานอะไรหรอ สักพักจะเกมีละเนาะออกงานมันเป็นงานของอบตค่ะพี่มันเป็นงานอบตแล้วก็มาแบบพิมพ์ อะไรนะ ขายผ้าด้วยขายของด้วยนะคะ ถ้างั้นเจอกันในไลฟ์สดพรุ่งนี้นะ โอเคค่ะ bye see you again โอเค Good night ค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ สวยเนาะธรรมดาค่ะ กล้องสวยนะคะ ก็เลยทำให้แพทสวยนะคะ ตัวจริงไม่สวยค่ะ ใครอยากเจอตัวจริงมาพรุ่งนี้นะคะ <laughs> โอเคไปแล้วนะทุกคน ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย